สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะเมื่อคลิปก่อนนะครับเราเคยลงไปที่ผมเคยเอาแชทไลน์น้องเขานะครับที่เขาให้หาที่ฝากงานให้หน่อยอะไรเงี้ยผมก็ลงแชทไลน์ไปใน YouTube เนาะน้องเขาก็ได้ขับรถแล้วนะรู้สึกว่าจะขับวันแรกวันที่28มั้ง ขับประมาณวันที่28นี่แหละแล้วก็ วันนี้มีโอกาสนะครับจะขอสัมภาษณ์น้องหน่อยนะครับเห็นว่าน่าจะน้องแหละอายุน่าจะน้อยกว่าห่างเนี่ยป่าวะตอนนี้น้องเขาจอดรออยู่นะครับ ข้างหน้ามันจอดได้ป่ะ ย่างไป จอดนี่แหละบ้าน ก็พ่นอีก นี่แหละเดี๋ยวเดินไป
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอาย
ก็นัดน้องเขาไว้ นะครับน้องเขาจอดรอ เจ้าคันนี้จะเป็นเจ้า UD เครื่อง300นะถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้พี่ชายผมเคยขับนะครับแล้วก็ ที่เขารับคนเพิ่มก็คือเขาซื้อรถ มาใหม่นะเขาซื้อรถอ๋อมันเผายกนี่หว่าเขาซื้อรถมาเพิ่มมั้งคันหนึ่ง นะ โอ้ มีเครื่องเจนด้วย นี่นะครับก็จะเป็นเจ้า UD ตัวนี้เลย เราก็ทำกันเปลี่ยนทำกันชนใหม่นะครับก่อนนั้นมันจะเป็นกันชนเลสมั้ง ครับสวัสดีครับ ฝากหน่อยฝากให้เปาแผ่นหนึ่งก็ของชื่ออะไรกล้องไหม
กล้องครับกล้อง
อ๋อกล้อง อันนี้เหมือนเขา ทำใหม่เลยเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นสีเงินปะ
ใช่มันเป็นเลดแกทำสั่งใหม่
ใช่ไหม เออ แกพ่นเองป่ะวะ
ผมสั่งมาใหม่เลยครับ
อ๋อเป็นชิ้นใหม่ ให้มันตัดกับตัวนี้ตัวนี้มันไม่เดิมแต่ตัวนี้จำได้ว่ามันเป็นเลน ไปทางใหม่ แป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียว คุยกันหน่อยตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้นี่เป็นคนที่ไหน
คนตรังครับผมคนใต้
ตรังอ๋อคนใต้
ครับผม
อายุเท่าไหร่นะ
26 ปี
โอ้ยกำลังรุ่นเลยแล้วก็อย่าง จริงๆอ่ะมันมีคนเขาถามผมอ่ะเยอะแบบคุยไลน์แบบเนี้ยแบบที่กล้องคุยอ่ะ
ครับ
เยอะแต่ว่ามันมีมาบ้างไม่มาบ้างบางคนเขาก็บอกอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้
ครับ
ผมก็คุยไว้เยอะก็ฝากไว้เยอะ ก็จะเป็นบริษัทนี้ก็น่าจะเป็นแค่คนที่สองนั่นแหละเพราะว่าอย่างไอเปาเขาก็ขับที่อื่นมาก่อนแล้วเนาะเปา
ครับ
แล้วติดตามผมยังไงอะถึงได้
ก็คือตอนนั้นน่ะผมเริ่มไปทำแบบขี่แล้วก็เริ่มดูในการถอย
ใบขับขี่นี่มีนานยังท3
แบบขี่นี้ประมาณ2-3 เดือนเองครับ
พอ 3 เดือนเองโอเคดูแล้วก็ตาม
ดูแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆในการถอยการอะไร แล้วก็เห็นพี่สุริยาแนะนำน้องอะไรน้ององอาจใช่ไหม
องอาจ เจินชื่อเล่นครับ
อ่าครับผมก็เลย ลองทักมาหาพี่ดูว่าเผื่อพี่มีงานฝากที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ต้องยอมใจเสียเขาคือเขาให้โอกาสคนนะ
ใช่ครับคือจะ
แกชอบ ถือว่าให้โอกาสยากนะที่จะเขาจะให้ขับรถกับเขาถ้ารถใหม่ๆก็ราคาเป็นล้านนะเนาะ
ดีมากครับนับถือมากครับ ใช่
ก็ถือว่า
คือเหมือนเราไม่เคยขับที่ไหนมาก่อนแต่ถ้าเป็นรถผมก็ไม่ไว้ใจอะนะ
อ่า อ่า
ครับแต่นี่เสี่ยเขาก็ให้โอกาสดีครับ
มันก็ปกติเนาะ แล้วก็ สุริยาฝากด้วยไงแกก็ค่อนข้างไม่
ใช่ครับ
เอาไปหลายคนก็ค่อนข้างทำงานได้ดี
ครับ
แกก็เลยไว้ใจอย่างเจิ้นเนี่ยเขาก็มีท3
ครับ
แต่เขามีโอกาสขึ้นแล้วนะแต่เขายังไม่เอา
ใช่ผมถามเขาก็บอกยังไม่มั่นใจอยู่
อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็อันนี้เที่ยวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้เที่ยวที่สามครับผม
เที่ยวที่3ตู้นี้ไปไหนมา
คู่นี้ผมไปอ้อมใหญ่มาครับไป
อ๋อ
เป็นเลสซิ่ง
ไปที่ไหนมานะ
ไปอ้อมใหญ่มาครับ
ออมใหญ่ไปกับไปใครเป้าเหรอ
ไปกับเปาไปวิ่งคู่กันสองคันครับผม
อ๋อ อ๋อแล้วเราตอนที่เราดู YouTube ทำใบขับขี่เนี่ยเราอยู่ที่ไหนเราทำงานที่ไหน
ตอนนั้นผมยังทำงานอยู่ที่เอกชัย16ผมขับหกล้ออยู่
อ๋อขับหกล้อประสบการณ์เรื่องรถบรรทุกก็พอโอ้ได้เยอะอยู่ก็ถือว่าได้เราขับในกรุงเทพไหม
ใช่ครับ ใช่ครับครับผม ใช่ครับขับในกรุงเทพขับในวิ่งกรุงเทพชลบุรีครับผม
เอกชัย เอกชัย
ครับเอกชัย16
ซอยแถวไหน อ๋อ
แถวจอมทองอะครับ
อ๋อเข้ามาในเมืองหน่อย
ครับเข้าต้นซอยหน่อยครับ
อ่า อ่า แล้วก็พอ ขับหกล้ออยู่เรามีประสบการณ์ท2อยู่แล้วใช่ไหมเราแค่ไปเปลี่ยนท3แล้วก็ศึกษานิดนึงก็เลยดูตาม YouTube อะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับศึกษาในการถอย
ก็เลยทักมาแล้วบอกว่าพักอยู่แถวสหไทยอ่ะทำไมขับอยู่นู่นทำไมได้พักอยู่แถวปู่เจ้าอ่ะ
ก็คือแฟนผมทำงานอยู่ตรงนั้นนะครับเขา
คุณครูนะ
ใช่ครับแฟนเป็นครูอยู่ที่นั่น
คุณครู
ครับ ก็เหมือนย้ายมานี่มันก็
แถวปู่เจ้านะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่จริงๆเขามีห้องให้อยู่นะเนี่ย
ก็เนี่ยก็จะคุยกับเฮียอยู่ว่าจะนอนพักที่นี่บ้าง
ไม่รู้มีห้องว่าง มันเรา
ก็
จะไม่เหนื่อยไง
ใช่ครับ
ถ้ามีห้อง
ตอนนี้แน่นอนวันละ3-4 ชั่วโมงเองครับ
ปกติ
ครับแต่ ก็ใจมาแล้วกันนะ เราต้องสู้หน่อย
เดี๋ยวมันก็จะกิน แล้วก็พอเรามีประสบการณ์ท2มาแล้วมาทำท3ไปทำที่ไหนไปเปลี่ยนที่ไหน
ผมไปเปลี่ยนที่เขตสอง สวนผักครับผม
สวนผัก
สวนผัก
อ๋อก็คือในกรุงเทพนี่แหละสวนผักมันของกรุงเทพมันไม่รู้
สวนผักใช่เป็นของตลิ่งชันนะครับ
อ๋อของตลิ่งชัน
อ่าตลิ่งชัน
อ๋อรู้แล้ว
เขตสอง
สายที่มันจะออกสายใต้ไปอะไรทางโน้นอ๋อ
ใช่ครับ
เราไปเปลี่ยนทางโน้นมันยากไหมจากท2มาเปลี่ยนท3ทุกวันนี้มันทำยากไหม
ก็
เพราะเราเพิ่งทำมาล่าสุดนี่2-3 เดือนเอง
มัน ไม่ยากครับก็เหมือนเราแบบเอาใจใส่พวกเนี้ยครับ
ไปยื่นไว้ เราเอาไปยื่นไว้เขาให้สอบใช่ไหม30 ข้อปะ
ใช่ครับ 30ข้อ
แล้วเขามีสนามถอยไหม
ก็มีสนามถอยเหมือนกัน
แล้วเราเป็นไงบ้างตอนถอย
ก็
ที่เดียวเลยปะ
ตอนถอย ผมไป จริงๆแล้วผมไปเรียน
อ๋อไปเรียนก่อนแล้ว
ไปเรียนมาก่อนแล้ว
เสียตังค์เยอะมาเรียน
เสียตังค์เหรอก็จากตสองเป็นตสามมันก็5,000เองครับ
อ๋อ5,000แล้วก็ที่โรงเรียนพาไปทำไหม ตอนไปทำ
ใช่ครับโรงเรียน
อ๋อพัน ก็ถือว่าได้โอ้ก็ถือว่า5,000นะ5,000แล้วก็ก็ดีก็โอเคแต่ว่าก็ถือว่าเราได้จับมาก่อนก็ยังไงก็ได้แน่ๆใบขับขี่
ครับ
พอได้ใบขับขี่มา ก็เลยทักหาผมใช่ไหม
ครับ
แล้วก็วันนั้นก็มาผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะมาไหมผมก็เห็นทักไลน์แบบว่าเอ้ามานั่งแล้วอ้าวเฮ้ยเอาจริงไหมก็เลยได้ขับโอ้ก็ถือว่านั่งรถกับไอ้องค์อาจจะเฉินน่ะกี่เที่ยว
ครับ อ่าหนึ่ง ไปส่งตู้เย็นเที่ยวหนึ่งแล้วก็ไปบรรจุเที่ยวหนึ่งสองเที่ยวครับผม
สองเที่ยว2 วันประมาณนี้
อ่าใช่ครับ2 วัน
ถือว่าเฮียเขาให้ขึ้นเร็วมากเลยนะ
ครับ
ปกติแกเห็นให้นั่งเป็นอาทิตย์นนองค์อาจก็นั่งเป็นอาทิตย์นะได้ถามองค์อาจไหมอาจก็นั่งเป็นอาทิตย์
แต่ถามองค์อาจแล้วผมก็คือ ไปองค์อาจแต่วันแรกผมนั่งแต่วันที่สองเนี่ยก็คือผมขับให้องค์อาจนั่ง
อ่า เพราะว่ามันจะต่างกันองค์อาจเขามาโดยที่เขาไม่เคยขับรถใหญ่
ครับ
ของเรามันมา6 ล้อมาแล้วแล้วเส้นทางเราได้กว่า
ครับ
ก็ถือว่าโอเค
ครับ
ก็เป็นคนอะไรจังหวัดตรัง
จังหวัดตรังครับผม
อ๋อ แล้ววิ่งอย่างเงี้ยชอบไหมสายตู้เนี่ย
สายตู้เหรอ
ตอนเนี้ยยังไม่รู้หรอกแต่จากที่ว่าดูในคลิปอะไรพวกเนี้ยรู้สึกว่ามัน สายตู้กับสายล่องอะชอบไปทางไหนอะ
ก็ตอนนี้
ถ้าคนใต้เขาต้องสายล่องนะ
สายล่องครับผม
<laughs> คนใต้ต้องสายล่อง
ยังไง ก็ สายล่องเพราะว่าสายล่องมัน
ชอบ
สายตู้มันถ้าในกรุงเทพอะผมว่ามัน
มันเหนื่อยกว่าเหรอ
เหนื่อยกว่ามันไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่าไหร่เพราะมันแข่งกับเวลามากกว่า
อ่า แต่ มันไม่ได้ไปไหนนั่งอยู่แต่บนรถในรถติด
ใช่ครับ
ไม่ได้วิ่งไกลหรอกแต่ว่าทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันอ่ะ
ใช่ครับ
ผมเมื่อคืนต่อแถวอยู่ท่าปูนก็ตี 2ตี 3 กว่าจะไป
อ๋อพี่ไปขึ้นท่าปูนเหรอว่า
เมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
อยู่ท่าปูนคืนเสร็จตี 2
ครับ
แล้วก็ เอาตู้ท่าเรือไปเอกชัย97ก็ตี 4อ่ะ
พี่เจ
อันนี้ไปบรรจุคลองหลวงอันนี้เราจะตู้ไปคืนลานซีเอเนาะ
ครับ
รู้จักใช่ไหม
ครับรู้จักเมื่อวานไปแล้วทีนี้เขาไม่รับคืน
ลานตู้ อ๋อวานไปแล้วเนาะ อ๋อ
เขา บอกว่าให้มาคืนที่ไอ้ลานไอ้ยูนิคอร์นเนี่ย
เมื่อวานตู้ใบนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อคนละใบ
คนละใบกันครับ
อ๋อคืนไปแล้ว
ครับ
อ๋อ
เป็นงานเดียวกันแหละครับ
แล้วตู้นี้รับที่ไหน
ช่วงนี้ผมไปรับท่าเรือคลองเตยครับผม
อ๋อแล้วเขาเลยไปงงไหม
แรกๆก็ไปกับเพื่อนไม่งงนะเที่ยวเดียว
ไปกับเจนก็บอกแล้วตอนวิ่งคู่กับเปาบอกอะไรไหมตอนไปขึ้นเมื่อคืน
ก็
ก็ขึ้นใครขึ้นมันเลยมะเมื่อคืนอ่ะ
แนะนำพี่เขา เมื่อคืนขึ้นไปขึ้นมันครับผม
อ๋อขึ้นใครขึ้นมันเลย
คนละคันกัน
อ๋อแต่เราก็รู้อยู่เนาะมันก็พอได้
ก็คือองค์อาจก็บอกไว้แล้วตอนนั้นนะครับองค์อาจได้สอนบ้างแล้ว
มัน อ่า เราได้เปรียบเรื่องขับรถเนาะเราเหมือนมันมีมาแล้วแล้วเราก็มาหัดกันตู้นิดหน่อย
ครับ
มันก็เลยอาจจะทำให้ง่ายหน่อย
ครับ
อันนี้ก็ ตัวนี้มันสามเพลามันล้อยกหางประจำปะ
อ่าเฮียบอกว่าจะให้เป็นหนังประจำครับไอ
อ๋อจะให้เป็นหางประจำอ๋อใช่ดี อยากที่ผมส่วนตัวชอบ
ครับ
หางเพราะว่าตอนที่ คนที่ลงล่าสุดอาจจะเป็นพี่ชายแฟนผม
อ่า
แกขับอยู่แต่แกอยู่ชลบุรีไง
ครับ
แกตกงานแกมาขับอยู่ที่นี่แป๊บนึงแล้วแกได้งานทางชลบุรีแกเลยกลับไปคืนมันลำบาก
ครับ
แล้วก็เห็นเสี่ยเขาขับเล่นเองอยู่พักหนึ่ง
ครับ
แกรับตู้รับอะไรของแกน่ะ
โอ้แรงครับ
อะไรเงี้ย
โคตรแรง
มันเป็นอะไร UD
ดูดู
เครื่อง 300ป่ะ
สามก็บอก3 ยี่ครับผมก็ไม่แน่ใจ
320เหรอ น่าจะตัว300นะ
ครับผมไม่แน่ใจ
เคยถามแกครั้งหนึ่งแล้วจำไม่ได้แต่ว่าแรงใช่ไหม
แรงแรง
มันเป็นคันเร่งสายใช่ไหม
ครับทำสาย
อ๋อ
เดี๋ยว วันจันทร์นะครับเฮียจะไปทำปั๊มใหม่อยู่เพราะตอนนี้มันกินน้ำมันค่อนข้างกินน้ำมัน
UD อันนั้นแหละเขาอะประมาณนั้นอะแล้วก็เวลาเราขับเนี่ยระยะ ซอยที่ไปเราลงระยะโค้งนี่มีพลาดยัง2-3 วันเนี่ย
ยังครับยัง
ยังกะได้อยู่ใช่ไหมตาโอ้ขอให้ได้มองซ้ายขวาดีๆมันไม่มีปัญหา
ครับ ใช่ครับมองหลังมองตีให้ได้มากที่สุดครับ
โอเค
เผื่อไว้ก่อนจะประมาณ
โอเคเผื่อไว้ก่อนตอนแรกเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวนานๆก็รู้
ครับ
เดี๋ยวก็แค่นี้แหละเพราะว่าของผมก็จะเหมือนจะขวางเขาอยู่จอดได้แล้วก็เดี๋ยวนี้รีบไปคืนตู้เนาะก็ขอบคุณที่รอ
ครับ ครับ ครับผม
นี่มาจากแยกบางนาเลยนะไปเอาตู้แล้วก็วิ่งมา
โอ้โหอยู่
แต่เดี๋ยวจะ เดี๋ยวกลับรถตรงนี้ก็ขึ้นปทุมบรรจุเย็น
ครับ ที่จริงจอดซอยมันข้ามไม่ได้นะครับนะที่จริงจอดไว้ฝั่งนู้นก็ได้
โอ้ข้ามถนนกลับรถง่ายกว่าข้ามถนน
เอาง่ายกว่า
โอเคขอบคุณมากๆเลยอันนี้ฝากให้พี่เปาแผ่นเดียวพอ
ครับ
แล้วก็นี่
อะไรอีก
มันเป็นแผ่นสะท้อนแสงนะ
อ๋อ
มันจะคิดจะติดตรงไหนคิดดีๆหน่อยเพราะว่ามันติดแล้วมันจะติดแกะออกยาก
อ๋อ
ติดผ่านสไลด์หน่อยก็ดีนะมันจะติดง่าย
ครับ
ถ้าติดถ้าผมแนะนำก็กระจกแคบดีสุดละแต่ถ้าหน้ารถจะติดหน้ารถก็ต้องแบบ
ไปจบกัน เดี๋ยวอันนี้ รถเทรลเลอร์แล้วก็อันนี้รถกระบะผม
ครับผมขอบคุณมากๆอ๋อกระบะจอดอยู่นี่แล้วก็ฝากเปาให้เปาแผ่นหนึ่ง
ครับ ครับจอดอยู่ไม่ได้ โอเคครับ
โอเคแค่นี้แหละขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ฝากช่องด้วย
ครับผม
ก็ดูเรื่อยๆโอเค
เดี๋ยวฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่สุริยาด้วยนะครับ
โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับสวัสดีครับโชคดีโชคดีครับโอเคไปเลยเดี๋ยวผม
ครับผม
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับน้องเขามีความตั้งใจนะคนตรังเนาะคนตรังเนาะเราก็พูดอีสานกับเขาตั้งนานก็สำหรับเจ้าคันนี้ก็สวยเนาะก็ถือว่าเสี่ยเขาค่อนข้างให้โอกาสคนนะถือว่าเสี่ยเขาก็ค่อนข้างให้โอกาสคนเขายังบอกว่า เขานั่งแค่วันสองวันเขาได้ขับแล้ว ก็แต่ว่าช่วงนี้เขาวิ่งประกบคู่อยู่นะมานั่งกับองอาจ2 วันนะองอาจก็คือคนที่มาจากเมืองเลยนะครับที่ผมเคยเอามาฝากไว้ที่นี่ก่อนหน้านี้แล้วองอาจก็มีทอ3นะครับแต่องอาจเขาก็ยังขับ10 ล้ออยู่ส่วน พี่ก้องเขาก็น้องก้องเขาก็ขึ้นเทเลอร์เลยเพราะว่าคันนี้มันว่างอยู่นานแล้วนะก็เลย ได้นัดกันมาถ่ายวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยน้องเขาจะรีบไปคืนตู้เราก็จะรีบไปบรรจุเหมือนกันสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ขอคนละ1ไลค์กันแล้วกันฝากกดติดตามด้วยใครเพิ่งมาดูใหม่สุริยาพาบรรทุก เจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับรถผมจอดอยู่นู่นหนู ต้องขอโทษน้องเขาด้วยนะพากันยืนตากแดดคุย เจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกไปที่ไหนยังไงก็กดติดตามกด subscribe ไปเลย สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
ตอบแทนบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย